นายเฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้สั่งการให้ทุกหน่วยงานนะครับเตรียมแผนกระจายสินค้าผลไม้จากสวนไปสู่ผู้บริโภคโดยตรง ซึ่งทางอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรจะทำโครงการรถเร่ผลไม้ไทยน่าช้อปผู้มีรถเร่รับซื้อผลไม้สามารถมาขึ้นทะเบียนแจ้งความจำนงในการรับซื้อผลไม้ไว้กับทางสำนักงานเกษตรจังหวัดได้นะครับโดยจะแนะนำขั้นตอนในการขนส่งซึ่งทางสำนักงานเกษตรจังหวัดเองหรือว่าศูนย์ปฏิบัติการเฉพาะกิจผลไม้ระดับเขตจะทำหน้าที่เชื่อมโยงระหว่างรถเร่กับกลุ่มเกษตรกรเจ้าของสวนผลไม้ให้เกิดการรับซื้ออย่างทั่วถึงไม่มีการตัดราคาและทำการควบคุมคุณภาพสินค้าให้มีมาตรฐานส่งถึงบ้านผู้บริโภคพร้อมทั้งทำข้อตกลงกับบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดในการจัดทำช่องทางการซื้อขายออนไลน์นะครับผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยแลนด์โพสต์มาร์ท ดอท คอม ซึ่งผู้บริโภคจะสามารถสั่งซื้อสินค้าเกษตรผ่านทางเว็บไซต์ได้จากนั้นทางไปรษณีย์ครับจะทำหน้าที่ในการเข้าไปรับผลไม้แล้วส่งตรงถึงบ้านผู้บริโภค ขณะที่ผลไม้ที่ทางกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับก็จะทำการเร่งกระจายสู่ผู้บริโภคอย่างเร่งด่วนก็คือมะม่วงซึ่งขณะนี้ส่งออกไม่ได้นะครับจึงจัดโครงการประชาสัมพันธ์เพื่อส่งเสริมสินค้าโดยให้ส่วนราชการและประชาชนซื้อมะม่วงคุณภาพที่ดีมอบเป็นขวัญและกำลังใจฝากแด่คนที่รักและห่วงใยโดยเฉพาะบุคลากรทางการแพทย์อีกทั้งสามารถสั่งซื้อดอกไม้ของเกษตรกรที่ส่งออกไม่ได้โดยเฉพาะกล้วยไม้ตัดดอกซึ่งส่งออกไม่ได้ทั้งจีนและอีกหลายประเทศด้วยกันนะครับอย่างไรก็ตามตอนนี้มีความประสงค์ต้องเร่งหาตลาดและช่องทางในการจัดจำหน่ายให้กับกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าสินค้าเกษตรที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ซึ่งเป็นผลผลิตสดมักจะมีการเน่าเสียง่ายและตอนนี้อยู่ระหว่างการทยอยออกสู่ตลาดช่วงประมาณมีนาคมถึงพฤษภาคมปีนี้นะครับ